เออประมาณนั้นสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีน้องมีนด้วยนะครับ อืมเรียกน้องไว้ก่อนนะครับผมพี่น้องไม่รู้ ขอผลไม้ได้ไหมพี่เออพี่ก็ไม่มีเหมือนกันครับผมพี่ก็อยู่สถานะเดียวกับน้องนั่นแหละโอเค เออพี่ก็สถานะเดียวกันกับน้องนั่นแหละแต่ว่าพี่แค่มีคนให้เยอะแค่นั้นเอง ถ้าไม่มีคนให้พี่ก็เหมือนกับน้องเลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เหมือนมันจะโตไหม เออมันคงโตไม่มากหรอกเออช่างมันเถอะ เอ้ยสวัสดี เราไม่เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ โอเค สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอ๊ะเหมือนจะขึ้นแล้วนะไลฟ์ใน YouTube ขึ้น สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะเออ ไลฟ์นี้เดี๋ยว <laughs> ขอบคุณครับ อุ้ยขอบคุณครับ สวัสดีจ้า ไลฟ์นี้เดี๋ยวเราส่งท้ายนะครับผมเดี๋ยวเราจะลงสักประมาณ แปดเก้าโมงนะครับสำหรับน้องๆที่ไปโรงเรียนนะครับผมเดี๋ยวพอน้องๆไปก็ไม่มีใครดูแล้ว เออเดี๋ยวพอพวกเราไปก็ไม่มีใครดูแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูดีทูมาครับผมโอเคครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีวันนี้เข้าใหม่นะครับใครยังไม่ได้กดไลค์พี่ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ นี่คืออะไรวะเนี่ย How much ว้าว ฉันเห็นเหมือนที่พี่เห็นไหม ทุกคนเห็นเหมือนที่พี่เห็นไหม สวัสดีครับผมทักทายนะฮะ ทุกคนเห็นเหมือนที่พี่เห็นไหม เห็นครับ ว้าว รออะไรล่ะฮะ รออะไรล่ะฮะ ขายดีครับ ผมให้ฟรีครับ ขอบคุณมากครับ น้องอาร์ต ขอบคุณมากครับ เรา พี่ขออีกได้ไหมอ่ะ <laughs> Oh my god what the fuck Oh my god Holy shit bro คนไทยช่วยช่วยกัน เดี๋ยวนะทำไมเรามีตังค์เยอะจังอ่ะ ทำไมเรามีตังค์เยอะจังอ่ะ อุ้ย สวนเองอยู่ไหนวะนี่ ขอแลกแมลงปอหน่อยพี่พี่มีตัวเดียวนะครับ เฮ้ย นี่คือสวนเองเหรอ My god My god เชี่ยแล้วเองมี เท่าไหร่วะเนี่ย มัน มันเยอะจังวะ Oh my god ทุกคนครับ นี่เป็นวินาทีประวัติศาสตร์สำหรับช่องเรานะครับผม มัน ผมต้องไปธุระแล้วครับผมวันนี้ ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ ขอบคุณครับ อุ้ยแชทมันเยอะมากนะ มันเยอะมากนะ โอ้ my god โอ้ my god <coughs> วันนี้นอนหลับฝันดีแล้วอะเชื่อพี่ดิ What the fuck Oh my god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  อมกมากๆอมกมากๆอ่ะอ่ะ Candy เจ็ดจุดสาม T เจ็ดจุดสาม T มันคือเท่าไหร่ เจ็ดจุดสาม ตอนนี้พี่มี แปด แปดล้านล้านหรอ มันต้องอ่านว่าอะไรวะเนี่ย อันนี้คือล้าน แล้วนี่คือล้านอีกรอบนึง พี่มีแปดล้านล้านตอนเนี้ย อิจฉาพี่ เจ็ดจุดสามล้านล้านครับ แล้วพี่มี แล้วพี่มีแปด แปดล้านล้านน้อง คือ คือ มัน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 เกินความคาดหมายไปไกลเลยนะ มันเกินความคาดหมายไปไกลเลยครับ แปด แปดล้าน แปดล้านหนึ่งแสนสองหมื่น หกสิบสองล้าน ล้าน ผมไม่อยากไปโรงเรียนเอาสู้ๆนะครับ เออไม่อยากไปโรงเรียนก็ต้องไปนะครับผมนะฮะ เออพ่อแม่จะได้สบายใจนะ เออกี่ดีครับผมน้องไม้สวัสดีครับ เดี๋ยวครับสวัสดีครับผมนะฮะ ยังไงเราก็ต้องไปนะครับผมโรงเรียนตอนเช้านะผมสู้ๆนะครับนี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลงก็พวกเราไปโรงเรียนกันหมดแล้วนะครับพี่ลงประมาณแปดเก้าโมงอ่ะ เห็นปะ โอ้ my god ผมอยู่โรงเรียน ดูดูตังพี่ก่อนน้อง น้องน้องรบกวนพี่รบกวนนิดนึงรบกวนดูตังพี่หน่อยแปดพันล้าน <laughs> ดีครับผมผมไม่สบายเออไม่ไปโรงเรียนหรอ เออ ขอผลครับเอาอะไรอ่ะมีแอปเปิลเอาไหม มีแอปเปิลเอาไหม สวัสดีครับผมมาดูนี้เข้ามาใหม่นะครับใครที่ไม่ได้กดไลค์เนี่ยพี่ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเออใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมเพิ่งเอ่อได้มาเจอกันเนี่ยทักทายพูดคุยกันได้นะครับ ขอได้ไหมขออะไรอ่ะ ไม่มีอะไรให้แล้วเนี่ย เออมีแต่รับอย่างเดียวเนี่ย ช่วยมา ทำให้ฉันรัก เวลา สวัสดีนะครับ เจ็ดล้านล้านนี่แปลว่าไม่ใช่ครับเจ็ดล้านล้าน เจ็ดล้านล้านนี่คือ ไม่ไม่ใช่เจ็ด เจ็ดจุดสาม บี นะครับ เจ็ดจุดสาม บี มันคือ เจ็ดพันล้านครับ มันแค่พันล้าน ล้านล้านมันจะอีกขั้นหนึ่ง B นี่พันล้านใช่ B คือพันล้านครับ B คือพันล้าน อืม ตอนนี้พี่ก็มี แปด แปดแปดพันแปดพันร้อยแปดพันหนึ่งร้อยสิบสอง B ขอผลหน่อยครับผมพี่ไม่มีอ่ะพี่มีผลกระจอกนั้นเลยอ่ะมีแต่คนให้อ่ะไออันแพงๆ <laughs> อันแพงๆมีแต่คนให้อ่ะเออไม่ได้ไม่ได้มี สวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ใครไม่ได้กดไลค์ไปฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ อืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะผมทุกช่องทางเลยนะครับ อืมเรามี YouTube ด้วยนะฮะ เออช่องเดียวกันนะครับ ชื่อชื่อช่องเดียวกันชื่อเหมือนกันเลย ฉันจะ ช่วยมา ที่ไม่สัมผัสรัก อู้ พี่ว่าพี่ได้เป็นหัวแถวแล้วแหละตอนเนี้ย เออพี่ว่าพี่ได้เป็นหัวแถวแล้วแหละ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีน้องเอ่อ พัฒาเหรอพัฒา ชื่ออะไรอ่ะพิมพ์ชื่อมา บอกไปเลยก็ดี นะครับผมพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ นอยวะนอยอะไรน้อง น้องดูตังค์เมื่อกี้ก่อน อืมพี่ไม่เห็นจะนอยเลย ไปเราเก็บได้ปะ โอ้ทิวลิปเยอะจัง หมอรดน้ำให้ร้อยอัน รดน้ำอะไรอ่ะ อืมอืม สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่เป็นไรครับมันไม่ค่อยสวยอ่ะเดี๋ยวพี่น่าจะขุดทิ้งละ เออเดี๋ยวน่าจะขุดทิ้งนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมใครยังไม่ได้กดไลค์พี่ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครไม่ได้กดติดตามกดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฉันเป็นลมอ่อนๆที่โบกโชยมา ทำให้สัมผัสรักของเธอ เวลา สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ เออ ตอนเย็นนี้ไลฟ์ดีไหมอ่ะ ตอนเย็นนี้จะไลฟ์ดีไหมอ่ะ ไลฟ์สไตล์ วินี่มันติดไหมอีกแล้วเออติดไหมมันคือคูณเท่าไหร่วะ ติดไหมมันคูณเท่าไหร่อ่ะ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผม ห้าจุดสามแล้วตอนนี้เออดี นี่มันโตเต็มที่แล้วมันได้แค่นี้จริงๆนะเนี่ย มันโตเต็มที่แล้วมันได้แค่นี้จริงๆนะเนี่ย ต้นเห็ดขาวขายเหรอเห็ดเหรอ อู้ ขายเยอะปะ ถ้าเยอะเราจะได้ซื้อเก็บไว้นะครับ มัชรูมมัชรูม ไหนอ่ะ เราซื้อไปแล้วเหรอ สวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องอ่างเปาสวัสดีครับ ผมไปโรงเรียนแล้วครับ <laughs> โอเคครับผมสู้ๆครับสำหรับไปโรงเรียนวันนี้ ผมไปก่อนนะโอเคครับผม enjoy ครับกับโรงเรียนนะ ไหนไม่เห็นมีเลย โดนหลอก นี่เองหลอกข้าเหรอ นี่เองหลอก พี่เหรอโอเคไม่เป็นไร เล่นด้วยครับผมจอยตามมาได้เลยครับผม เออ ชื่อนี้เลยไม่รู้ลองลอง search ดู search เจอไหม เฮ้ยสิบห้าไลค์แล้วโอเคเรามีสิบห้าไลค์แล้วทุกคนสู้ๆนะครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ โอ้ใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> ดีนะครับดีนะครับ เออ พี่เอาพริกมังกรไหมเอาครับเอาหมด เอาหมดทุกอย่างเลย โอเค ได้เลย สวัสดีจ้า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  <coughs> ดีครับ รีบไปไหนไม่ได้ไปไหนครับไม่ได้รีบครับ อันนี้แต่เรารอให้มันติดสถานะก่อนเนาะแต่ว่าเรายังไม่มีอันนี้เลย ไม่เห็นชื่อพี่ครับ ชื่อ ชื่อชื่อมันไม่ใช่ชื่อนี้ครับชื่อ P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  ตัวใหญ่สามตัวแล้วก็สามสองหนึ่ง หนึ่งสองสามแล้วก็ศูนย์ อืมอืม How much? โอ้ my god สามแสน พี่ลองไปทำเมล็ดใหม่ดูพี่เออพี่กะว่าจะลองทำอยู่นะแต่ว่า ไม่ไม่มีไม่มีของทำอ่ะเออไม่มีของให้ทำมัน มันใช้ของเยอะเออใช้ของเยอะ เมล็ดใหม่เหรอนี่ปะ แล้วไม่มี Ember Lily มีป้ามีใครมี Ember Lily ป้าขอ Ember Lily หน่อยได้ไหม <coughs> สวัสดีครับทุกคนด้วยนะ Ember Lily มี Paper อ่ะเราลองดูเรามี Master Sprinkler อยู่อันหนึ่งนะครับ แล้วก็เรามี อืม พริกเหรอ พริกไม่ต้องเล็กไม่ต้องไม่ต้องใหญ่ก็ได้มั้งอันธรรมดาธรรมดานั่นแหละ โอเค Paper หนึ่งอัน แล้วก็ Master Sprinkler Master Sprinkler หนึ่ง Ember Lily เราขายไปหมดแล้วดิ เออของคนอื่นเราก็ขายไปหมดแล้วนะครับที่เขาเขาให้ให้เรามาเนี่ย แล้วก็ โกโก้ โกโก้หนึ่งอันนะครับ โอเค ฮะ เล่นได้ไหมครับพี่เล่นได้ครับผมเอ่อ follow กดติดตามแล้วก็ จอยตามมาได้เลยนะครับ กลางคืนแล้วสินะ สวัสดีครับสวัสดีครับมีใครมี Ember Lily ป่ะขอ Ember Lily อันนึงได้ไหม ฉันสัมผัสรักของเธอที่สุด First time อยากได้ Ember Lily หนึ่งอันอะ จะทำอันนี้ มันใช้ Master Sprinkler เลยนะแต่ว่า ดีครับสวัสดีครับ อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ เรือ เอายังไงดีเอายังไงดี